สวัสดีค่ะทุกคนอยู่ช่องมีชายแนวนะคะแต่วันนี้นะคะเราจะมารีวิวสกูชี่พร้อมแพ็กเกจนะคะ ถ้าใครยังไม่ทันได้ดูช่องเรานะคะ ให้ไปกดติดตามนะคะ เราจะทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ ให้ไปกดติดตามให้เราด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เราไปดูชิ้นแรกกันเลยนะคะ ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นยูนิคอร์นนะคะ แพ็กเกจนะคะก็จะเป็นอันนี้นะ คือแพ็กเกจยังแบบสภาพก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน อันนี้เราซื้อมาในราคาร้อยเก้าสิบเก้านะนี่เป็นแพ็กเกจนะ ไปดูต่อไปกันเลย อันต่อไปนะทุกคนก็จะเป็นอันนี้จะเป็นไอศครีมถ้วยฟูนะ แพ็กเกจนะคะก็จะเป็นอันนี้นะ เราขอไปไวหน่อยนะทุกคน อันต่อไปนะทุกคนก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นกุเดทามะนะ แพ็กเกจก็จะเป็นอันนี้นะ ไปต่อไป ต่อไปนะทุกคนก็จะเป็นสองอันนี้นะ เพราะแพ็กเกจอันเดียวกันนะ แล้วก็แพ็กเกจอันนี้นะ อันใหญ่มันก็เลยได้สองอัน แบบนี้นะ ไปต่อไปกันเลย ต่อไปนะทุกคนจะเป็นพีชนะ แพ็กเกจจะเป็นอันนี้นะ ต่อไปนะทุกคนก็จะเป็นหมีบาวนะ แพ็กเกจจะเป็นอันนี้นะ ต่อไปนะทุกคนก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นเออหมีนะคะ แล้วก็จะเป็นเค้กนะ แพ็กเกจก็จะเป็นอันนี้นะ ใหญ่หน่อย ก็จะเป็นแบบ สามอันสุดท้ายนะทุกคนก็จะเป็นอันนี้นะ จะเป็นแก้วข้าวกาแฟ Hello Kitty สตรอเบอรี่ แล้วก็โดนัทนะ จะเป็นแพ็กเกจอันนี้นะ ถือไงวะ ประมาณนี้นะทุกคน แพ็กเกจก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะคะ ไปแล้วนะ